น้ำใจไทยเพื่อไทย คุณบันเทิงสุวรรณมณี อดีตครูสอนวิชาพระพุทธศาสนาในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสงขลา ก่อนจะลาออกมาพักผ่อนอยู่กับบ้าน ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา นอกจากจะสอนหนังสือแล้ว คุณบันเทิงยังเป็นจิตอาสาที่ชอบเป็นพิธีกรตามงานวัด งานศพ และก็งานบุญต่างๆด้วย
ผมชื่อบันเทิงสุวรรณมณีนะครับผม ส่วนมากคนทั่วๆไปเขาจะเรียกว่าลุงมหาบันเทิง ไม่คิดได้ไหมครับได้ไม่ได้นะครับผม
เมื่อคุณบันเทิงได้รับข้อมูลข่าวสารที่พร้อมประชาสัมพันธ์ คุณบันเทิงก็จะตระเวนขับรถมอเตอร์ไซค์สามล้อประกาศไปตามถนนสายต่างๆในเมืองสงขลาเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับทราบโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับ
เมื่ออายุมากนะครับก็ไม่ได้ไปสอนนะเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลา ที่มีอยู่นะครับ ช่วยในการประชาสัมพันธ์ นะโดยเฉพาะยิ่งประชาสัมพันธ์ทั้งส่วนราชการเอกชนวัดมัสยิด ทุกแห่งเลยนะครับที่เขาต้องการให้โฆษณาผมก็โฆษณาให้ทุกเรื่องผมจะใช้ภาษาใต้บ้างภาษาถิ่นบ้างภาษากลางบ้างนะครับสลับกันไปแล้วก็ผมจะเข้าทุกซอยทุกตรอกทุกซอยในเมืองสงขลาบางครั้งก็ไปไกลครับออกต่าง ตำบลก็มีนะตำบลเขาลูกช้างผมก็ไปนะครับผมไปได้ตลอด
ก็เป็นภาพปกติของชาวสงขลานะครับของชาวบ่อยางเกี่ยวกับมหาบันเทิงเนี่ยเป็นภาพที่ติดตาชาวสงขลาว่าเป็นคนที่ทำ พฤติกรรมอย่างนี้ครับเป็นประโยชน์กับสาธารณะ เป็นคนที่ พลีตัวเองครับบริการกับสาธารณะให้สังคมได้รับรู้ข่าวสารของสงขลา
ก็ดีบางบางเรื่องเราไม่รู้ ก็ได้รับข่าวสารจากแก เหมือนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี้ บางคนก็อยู่ตลาดทั้งวันแต่แกมาประกาศนี้คือได้รับข่าวสารมากขึ้น
ฉีดวัคซีนนะครับเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติไอ้นี่ก็เป็นความปรารถนาดีของนะครับทางราชการนะครับ
เรื่องจริงผ่านจอ